ช้างพลายแคระแล้วก็พลายยอดชายค่ะออกมาหากินเดินอยู่ริมถนนธนรัตน์ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาช้างทั้งสองตัวเนี่ยเป็นที่คุ้นเคยของชาวบ้านนะคะเพราะว่าจะออกมาหากินบริเวณนี้เป็นประจำทางเจ้าหน้าที่และทีมงานเพื่อนช้างป่าเขาใหญ่ก็ต้อง เข้าไปดูแลไม่ให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านเข้าใกล้ช้างค่ะ นายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็บอกนะคะว่าช่วงเดือนตุลาคมจนถึงกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเป็นวงรอบที่ช้างป่าขึ้นมาหากินบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันอยู่แล้วก็ประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าเห็นช้างให้เว้นระยะอย่างน้อยห้าสิบเมตรเลยนะคะพยายามไม่เข้าไปรบกวนช้างค่ะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาถึงท่องเที่ยวที่อุทยานมากถึงวันหนึ่ง สามหมื่น สี่หมื่น คนดังนั้นก็ต้องกำชับเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังช้างด้วยและขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวปฏิบัติตามกฎของอุทยานไม่ให้อาหารสัตว์ป่านะคะ
ค่ะไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ของภาคการท่องเที่ยวแต่เป็นการปรากฏตัวของช้างป่าในเขตทำกินนะคะชุดเฝ้าระวังช้างป่าแบ่งทีมออกเป็นสองชุดเพื่อที่จะผลักดันช้างป่าตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะตอนนี้มีโขลงช้างป่าเกือบสิบตัวนะคะเป็นโขลงเดียวกันกับเจ้าลีโอช้างป่าที่ถูกไฟช็อตตายไปก่อนหน้านี้ในสวนทุเรียนของชาวบ้านที่ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่ยังคงวนเวียนไม่ยอมออกจากพื้นที่แล้วก็เป็นปัญหาที่เจ้าหน้าที่กังวลอย่างมากนะคะนายวิวัฒน์เล็กวงหัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังช้างป่าชุดที่สิบห้าบอกว่าช้างป่าชุดนี้อยู่ในอาการเครียดแล้วก็ดุร้ายมากขึ้นเพราะต้องออกตามหาสมาชิกของโขลงก็คือเจ้าลีโอซึ่งหายไปในจุดที่เคยหากินคือช้างก็คงจะไม่รู้ว่าเจ้าลีโอเนี่ยตายแล้วนะคะมันก็เลยพยายามจะวนเวียนหาเจ้าลีโอให้เจอก็เลยเกรงว่าช้างเนี่ยจะยกโขลงเข้าไปยังสวนเดิมแล้วก็เกิดปัญหาทำร้ายเจ้าของสวนและชาวบ้านจึงต้องจัดกำลังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ